BNN เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน4องค์กรเราเรียกว่า X4 นะ X ที่หครับคือเร,าารื่องของ partner partner เนี่ย,ยสำคัญมากๆบริษัทบริษัทไหนก็ตามครับพ partner ไม่แข็งไปได้ไม่ไกลพาร์เนอร์ไม่แข็งไม่มีสินค้าว้าวมามันไปต่อไม่ไม่ได้แรงครับนั้นพาร์เนอร์ของเราเนี่ยสำคัญมากๆเรามีอยู่3พาร์เนอร์ด้วยกันนะคนที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งคือ m o r e return สำคัญตรงไหนครับนวัตกรรมเหล่านี้ exclusivity เหล่านี้สินค้าเด่นๆที่ได้มาเนี่ยรู้แล้วมาจาก m a ด l ตรงไหนเราทีทา่สำคัญมากครับ เรามีทั้งเ,เรามีทั้งสินค้าที่เรียกว่าเป็นแรกไฮโดรไซด์เป็นแรกเดียวอย่างในประเทศไทยที่สามารทช่จะเคลียรันน้ำแบบคนรักยาได้เรามีแม้แา่นาโนไน,นายครับสินค้าที่ช่วยให้คนไทยปกป้องตัวเองจากเชื้อโควิด -19 เรามีแม้แต่กาแฟกาแฟที่โดดเด่นกาแฟที่มีสาวประกอบที่โดดเด่นเชื้อปีนสําคัญมากๆลย่าณวันนี้เนี่ยเป็นเพราะมีพาร์ทเนอร์ที่แข็งในคู่มือวิทย์พาร์ทเนอร์ที่สครับ คือเมอร์กอนหนึ่งห้าเมอร์กอนห้าคือใครเมอร์กอนห้าหนึ่งห้าคือคนที่ดูแลเรื่องของการตลาดออนไลน์คนที่ไม่โชว์ว่าสื่อต่างๆที่เราใช้สามารถผ่านเกมออนไลน์ได้คนที่ไม่โชว์ว่าเรามีเครื่องมือการตลาดออนไลน์ให้กับสมาชิกของเราจริงๆครับและพาร์ทเนอร์คนที่สามก็คือผู้นําทุกคนผมภูมิใจมากๆเพราะว่าในช่วงเวลาหลายระดับที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้นำหลายคนได้หลักไหลเข้ามาเจอพวกเราแล้วผมดีใจที่เราเจอเขาเขาเป็นคนที่เก่งแล้วผมดีใจที่เขาเป็นเจ้าของ หรือบา้านดีตะาของพวกเราพเนอร์สามส่วนที่เข้าด้วยกันตรงนี้ทำให้เราผมบอกเลยครัว่าแข็งแรงมากครับสินค้าก็โดดเด่นการตลาดก็ได้ออนไลน์ไปเข้าถึงทุกคนไนดะ้งคนที่เข้ามาผู้นำที่เข้ามาคุณเด่นหมดเลยับในที่ X ที่หนึ่ง X ที่2ครับเป็นเรื่องของแผนกนารตลาดแผนการตาของเราเนี่ยเรียกได้ว่าทั้งแผนหน้าแผนกลางแผนปลายจริงหมดเลยครับ แผนหน้าเอาสัส้นๆง่ายๆว่าณวันนี้จะทำการตลาดกับ BNN Direct เนี่ยเริ่มต้นง่ายๆหลักแค่2-300บาทก็ได้แล้วครับยุคนี้สมัยนี้ความเสี่ยงต้องน้อยๆครับเริ่มต้นต้องต้องเข้าถึงได้ครับแถมแนะนำซ้ำแผ, 3, แผนหน้าเราเน็ตให้ค่าแนะนำสูงสุดถึง130%ให้ลึกถึง3ชั้นชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลนจะไปช่วยงาน จะแม่จะเป็นแม่ทีมเลยจะเป็น line, อัพไลน์เองไปช่วยงานลูกทีมด้่นนี่นั้นไม่ต้องพวงครับเพราะว่าแม่เมื่อไหรก็ตามที่ลูกทีมเราปิดได้เราได้ส่วนแบ่งของค่าคอมเดนได้ได้ค่าแรงกลับมาในการทำงานแผนที่สองครับคือเรื่องของการจับคู่หมบอดได้เลยครับว่าของเราเนี่ยเราเข้าใจปัญหานี้จริงๆว่าแม่ทีมส่วนใหญ่ผู้นํส่วนใหญ่นักช่วกิเคเรือข่ายส่วนใหญ่จะมีปัญหาว่าขาแข็งหนึ่งข้างเราถึงได้มีเําว่าหนึ่งจับหนึ่งหนึ่ง,ง,งจับสองและหนึ่งจับสาม ทำงานเหมือนเดิมครับแต่ถ้าเกิดเราแข็งมากจริงๆเราให้เพิ่มให้เพิ่มผลิดัดให้จ่ายเพิ่มจ่ายเพิ่มจ่ายเพิ่มครับเ,เพราะฉะนั้นตรงนี้เอ็นบิวทูที่แก้ปัญหาในเรื่องของการขาโตหนึ่งข้างขา,ขาแข็งหนึ่งข้างได้ดีมากๆพานที่3ครับแผนหลังแผนหลังเราให้แมทชิ่งลึกถึง10ชั้นบอกได้เลยครับว่านี่คือจุดที่จะทําให้หลายๆคนคนใน B n, n คนในบ้าน B n เนหลายๆคนสามารถที่จะกระเสียนได้เพราะมันให้ลึกแมทชิ่งลึกถึง10ชั้นจริงๆนี่คือเอกที่2 X ที่3คือเรื่องของแพลตฟอร์มออนไลน์ผมเราบอกได้แลวครับว่า BNN เนี่ยจะมีเครื่องมือทุกชิ้นในโลกออนไลน์ไม่ต้องพูดถึงนะ่้เฟซบุ๊กอินสตาแกรมทิกต็อกอีคอมเมิร์ซเรามีทุกอย่างทาไมต้องมีขนาดนี้เพราะไม่ใช่ทุกคนเขาเก่งออนไลน์ทุกเรื่องคนบางคนมีพื้นฐานเล็กน้อยก็ใช้เครื่องมือพื้นฐานธรรมดาคนบางคนมีความรู้ที่มากก็ได้เครื่องมือที่มากขึ้นมากขึ้นดีขึ้นแล้วก็มีความรู้ซับซ้อนที่มากขึ้น แต่เราตั้งใจชัดเจนมา,มากๆเพราะว่า BN ทุกคนครับต้องมีเครื่องมือออนไลน์ใช้ให้หมดเลยครับและนั่นคือ X ที 3, X ่ X ที่ครับเป็นเรื่องของสินค้าสินค้าเราต้องโดดเด่นไม่เถียงกับมีชูแล้วก็มีสินคาแากล้แสรถบรรทุกเรื่องนี้นเรามีอยู่แล้วครับแต่สิ่ง้องมีมากกว่าคือเราต้องมีนวัตกรรมสินค้าสินค้าที่โดดเด่นสินค้าที่ช่วยสังคมดีขึ้นและเราภูมิใจว่าเราคือคนที่มีนวัตกรรมในมือจริงจริง เรามีสินค้าที่อย่างที่เรียนไปวเมื่อกี้มีทั้งแร่ไฮโนไซด์เรามีทั้งนานโนไนช่วยป้องกันโควิดอะร่นี้ให,ให้ให้กับคนไทยเรามีจะมีสินค้าอีกหลายลตัวที่เข้ามารุ่นแล้วจะเป็นนวัตกรรมหมดเลยเราต้องมีความภูมิใจทําให้ชาวที่ขภูมิใจจริงๆว่านี่คือปีเดืยนนะี้นี่คือบ้านหลังนี้มีของเจ๋งๆเหล่านี้จริงๆและเพราะสี่องค์กรอบนี่แหละทาให้ผมมั่นใจมา,มากๆว่าจะเป็นบ้านที่แข็งแรงและทำให้ทุกคนในมีเดียนัสามารถที่จะเกษตรได้ด้วยกันครับขอบคุณมากครับ